สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COCOANOMIC ครับ รายการที่ผมจะนำคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับโกโก้ครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศครับ จะไม่ใช่เป็นเพียงรายการแค่เล่าข่าวนะครับ แต่จะหยิบเล่าเรื่องราว ให้คุณได้มีความรู้ในเรื่องของอุตสาหกรรมโกโก้ครับ อย่างรู้จักรู้จริงครับ วันนี้ก็มาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าพลังของโกโก้ไทยนะครับ ถูกจับตามองนะครับ ในเวทีระดับโลกมาแล้วนะครับ เพราะมีพี่น้องเกษตรกรเราหรือว่าพี่น้อง maker ผู้ที่ผลิตแบรนด์ช็อกโกแลต Bean to Bar นะครับ ส่งโกโก้ไทยไปเข้าประกวดทำให้โกโก้ไทยครับ วันนี้เป็นที่จับตามองจากผู้สนใจในอุตสาหกรรมโกโก้ทั่วโลกครับ ถึงแม้ประเทศไทยนะครับเพิ่งเริ่มนะครับหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับโกโก้มา และก็บูมที่สุดในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แต่ว่าประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยครับ เพราะว่าเราเองนะฮะมีรสชาติของโกโก้ที่แตกต่างเฉพาะถิ่นนะครับ แล้วก็มีการแปรรูปมีการกระบวนการเรียกว่าอะไรการหมักที่ได้มาตรฐานนะครับ ใส่ใจเรื่องความสะอาด มีการยกแคร่ซึ่งแตกต่างจากโกโก้ในเซาท์แอฟริกา แตกต่างจากโกโก้ที่เป็น part อุตสาหกรรม คุณเชื่อไหมครับ ที่นั่นยังใช้เท้าเขี่ยโกโก้ระหว่างที่ตากอยู่เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลฮะ รสชาติช็อกโกแลตอาจจะถูกใจแต่อนามัยอาจจะถูกลืมนะครับ ซึ่งแตกต่างจากแบรนด์โกโก้ไทยที่ส่งโกโก้เข้าไปประกวดนะครับ ในเวทีระดับโลก เช่น International Cacao Award นะครับ ซึ่งมีหลายๆแบรนด์ในประเทศไทยนะครับ ได้รับรางวัลมาอย่างเยอะแยะมากมายเลย ปัจจัยที่ทำให้โกโก้ไทยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือความรู้ความเข้าใจของเกษตรกรนะครับ และมีการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนโกโก้นะครับ ที่จัดตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อเอาจริงเอาจัง มีความตั้งใจ มีการรวบรวมกระบวนการให้ความรู้นะครับ การปลูกการแปรรูปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการทำการตลาดเองนะครับ สิ่งนี้ครับทำให้โกโก้ไทยมีปัจจัยที่จะเกื้อหนุนให้โกโก้ไทยเป็นที่ยอมรับมากขึ้นทั้งด้านผู้บริโภคเองนะครับ หลังจากที่ได้ชิมตัวแบรนด์ช็อกโกแลตของไทยเนี่ยก็มีการซื้อซ้ำนะครับ มีการบอกต่อทำให้หลายๆแบรนด์ครับเกิดขึ้น เมื่อสินค้าเป็นที่ยอมรับครับ ก็ทำให้เกษตรกรนะครับ มีความมั่นใจนะครับที่จะพัฒนาและก็มีกำลังใจที่จะขยายธุรกิจโกโก้ของเขาออกไป วันนี้ครับเกษตรกรไทยสามารถทำเมล็ดโกโก้ขายได้ราคาที่สูงขึ้น ซ้ำยังมีการจับคู่ทางธุรกิจนะครับ ผมเห็นหลายๆวิสาหกิจเนี่ยมีแขกนะครับที่เป็นชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีและก็ประเทศจีนเองเนี่ยมาเยี่ยมเยือนกันถึงสวนถึงบ้านเลยนะครับ หากเราวางระบบให้ดีนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยของเรามีศักยภาพมากๆ ที่จะเป็นผู้ผลิตโกโก้คุณภาพนะครับ ที่โลกให้ความเชื่อถือนะครับ และในไม่อีกปีข้างหน้าผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเกษตรกรของเรานะครับ จะเป็นผู้ผลิตโกโก้เข้ามาป้อนสู่อุตสาหกรรมช็อกโกแลตโลกได้เป็นอันดับต้นๆของโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอน ประเทศผู้ผลิตใหญ่อย่างอเมริกาใต้และเซาท์แอฟริกานะครับกำลังประสบปัญหาโรคพืชและภาวะโลกร้อน supply ผู้ต้องการเมล็ดโกโก้เองก็มองหาตลาดใหม่ๆที่ไม่ไกลนะครับที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะเป็นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นในอุตสาหกรรมโกโก้ไทยและ ส่งออกไปยังต่างประเทศได้อย่างแน่นอน นี่คืออีกหนึ่งตอนที่พิสูจน์ว่าโกโก้ไทยไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับ หากคุณเป็นนักลงทุนเป็นเกษตรกรหรือเป็นคนที่รักช็อกโกแลต คุณไม่ควรที่จะพลาดครับ ให้ความสนใจเกี่ยวกับโกโก้ที่ปลูกโดยเกษตรกรไทย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปสู่พี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจในธุรกิจอุตสาหกรรมโกโก้ มาร่วมผลักดันให้โกโก้เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยกันครับ